มากันไม่เยอะที่บ้านเราก็ขึ้นไปใครรู้จักก็ขึ้นไปไม่มากค่ะ
สวัสดีครับวันนี้วันที่
ก็เลย
สาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พระองค์ท่านเสด็จผ่านมา
นี่คือโครงการสร้างเครือข่าย
ที่ข้าพเจ้าได้นั่งอยู่
ขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วว่า อันนี้เป็นชนเผ่าอะไรแต่งตัวอะไร
จิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เผ่าผู้ไทยเจ้าค่ะ
ของพระบาทสมเด็จ
แล้วว่าอยู่ที่ไหน
พระบรม
อยู่ที่อำเภอเขาวง
ชนกาธิเบศร
ที่นั่นมีคนทอผ้าเป็นไหม
มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช
ก็เลยกราบทูลท่านว่าเป็นเจ้าค่ะมีกี่ทุกครอบครัว
บรมนาถ บพิตร อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อยากไปดู
วันที่ สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
พระองค์ว่าอย่างนี้ค่ะตรัสว่าอย่างนี้
อันนี้กำลังจัดสัมมนานะครับ
ตัวข้าพเจ้าเองก็เชิญเสด็จเจ้าค่ะ
อยู่บน เวทีนะครับ
ค่ะ
บนเวที
เพราะว่าดีใจมากปลื้มปิติน้ำตา
นะครับ นี่ก็เป็นนะครับ
ตกข้างใน
ผู้มาร่วมงาน นะครับ
จากที่เกิดมาอยู่แล้ว
นี่นะครับ พี่น้องชาวอำเภอเขาวงอำเภอใกล้เคียงนะครับ
ต่อมา พระองค์เสด็จกลับก็ประมาณทุ่มแล้วสงสารชาวบ้านทุสลาเจ้าผู้ข้าเจ้าผู้เขาข้าเจ้าฟ้าเมืองเมือง
ที่มาร่วม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเพื่อไปดลบันดาลให้พระราชินีเสด็จอำเภอเขาวงได้ท้อเจ้าค่ะ
<laughs> สบายดีเนาะ ครับสบายดี ผมอยู่ใต้ตัวนี้
เพราะว่าอยากให้ท่านเสด็จจะทำอะไรถ้าพระองค์ท่านเสด็จ
เออ ครับเดี๋ยวผม พาดูนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง
ตอบทันทีเลยหนึ่งทหารบอกว่าจะทันไหม
อันนี้หน่วยปฐมพยาบาลเนาะมาจากไสครับอำเภอเขาวงบ่
เพราะว่ากว่าพวกผมจะรับทราบก็พระองค์จะเข้าบรรทมสามสี่ทุ่มถึงบอกว่าพรุ่งนี้ไปไหน
โอ้สาธารณสุขอำเภอเขาวงกับโรงพยาบาล อันนี้เป็นหน่วยปฐมพยาบาลมาจากสาธารณสุข
ทันไม่ทันก็ลองดูค่ะ
สวัสดีครับ
บอกทหารอย่างนี้
สาธารณสุขอำเภอเขาวงกับโรงพยาบาลเขาวงบ่ครับโอ้สสอโอ้สสออำเภอเขาวง
พอ ท่านก็ไปดูกัน ความจริงท่านก็
สาธารณสุขอำเภอสสอเด้อ
พอ
นี่นี่นี่
วันที่แปด
คุณหมอราชนีบ่นี่บ่
วันที่แปดพฤศจิกายนสองห้านะคะ
เอาใหญ่มาจากกุดบ่อแล้วบ่
ทหารลงมาว่า
เอามาอยู่ซิเลอร์
พระราชินีจะเสด็จพรุ่งนี้นะ
โรงพยาบาลสมปอยบ่ โอ้เครือข่ายเดียวกัน
ได้
เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณหมอเด้อ
ที่ ด่าเลย
มาด้านนี้เนี่ยขึ้นมาร่วมงาน
ที่พากันที่ทำหมดเลยช่วย
โอ้พานักเรียนมาบ่นี่ไหม
ต้มยำไปในหม้อใหญ่ไม่หลับไม่นอนกันแล้วค่ะ
บ่ พานักเรียนมาแสดงบ่ โรงเรียนเลยครับ
ไป
อ่าบ้านโพนสว่างบ่โอ้มาแสดงเนาะ
เจ็ด
ในงาน
ประมาณตีห้า
วันนี้นะครับ ขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
วันนี้
เอามาร่วม
เจ้าเองเข้าตามที่ได้ทำที่ได้ทำมา ที่ได้จดจำ ไม่มีวันลืม
ดูด้านนี้หน่อยสวัสดีครับ มีอะไรมาโชว์เนาะโพนสว่างอะ
สวัสดี
โพนสว่างบ่ครับบ่
สว่าง
เอา
สีเอาผ้าไหมที่ยกขึ้นมา
ได้พอเลยมาโชว์มาเนี่ย โอ้บันเกาจี
ก็ออกมายืนสี่ห้าหก
เอา คือเฮ็ดดีเนี่ยออดรอดรอดมา
เข้ามา ผ้านวมห่มนวมอะไรให้ยกมาวางที่
โอ้
โรงเรียนเขาวงวิทยาคาร
กี่แบบ
ประยุกต์ค่ะประยุกต์
ใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าบ่
ใช่ค่ะ
โอ้เฉพาะเป็นออดหลอดน้อยๆเนาะเป็นจะแสบจ้ะพูดน่ะ
บ้านนากระจายทุ่ง
บ่น้อยบันไดเด้
ว่าท่านยากจน
เอาบ่น้อยปานไหนดิ
แต่พอใกล้วันแล้ว
ใส่ไข่
ทหาร
โอ้อันใดใดใดอัน
ฝนตกลงมาถนนก็ตกถนนก็ไม่มีถนนเหมือนอย่างทุกวันนี้
โอ้นี่ เอา อัน ข้าวจี
อ่ะชิมค่ะชิมค่ะ
ข้าวจีสายเดียวบ่เนี่ย นั่นโอ้ยให้ชิมบ่ครับนี่
ค่ะค่ะ
โอ้ยเบิ่งคือฮ้อนดีแต่เป็นแต่แซ่บเด้
ความเป็น
อันนี้จากบ้านโพนสว่างนะครับ
ค่ะโรงเรียนบ้านโพนสว่างค่ะ
โรงเรียนบ้านโพนสว่างอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาร่วมงานขยายผลโครงการเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอมา
โอ้แก้วประแดกกับมี่บ่ครับ อันนี้เป็นคุณครูโรงเรียนโพนสว่าง
สว่าง
โรงเรียนโพนสว่างนะครับอ๋อมีแต่คนสวยๆ
ค่ะ
มีแต่คนสวยๆ
สาวผู้ไทยงามค่ะ
สาวอุทัยซับเฟิง
ใจค่ะ
อันนี้เป็นไข่บ่ครับ ตีไข่บ่
ตีไข่ค่ะให้มันขึ้นฟู
โอ้ตีไข่
ตีค่ะ
อืมเป็นคู่
ไข่ไข่อยู่โรงเรียนเลี้ยงไข่
แซ่บๆเนาะอืม อืม
ค่ะไก่เลี้ยง
เอาโรงเรียนเลี้ยงเลี้ยงไข่ไก่น่ะ
ค่ะ
เอาคือเก่งเด้อ
ไก่ไข่
ต่อเนื่องนั้น
<laughs>
พอวันนั้นพอ
โอ้รสชาติดีมาก
สมเด็จพระราชินีเสด็จ
ข้าวเหนียวพวกข้าวเหนียวเขาวง
ข้าวเหนียวเขาวงอร่อยโอ้ฝนตกแล้วปะเนี่ย
เราก็ให้โลแก้วสู่ขวัญใบสีแล้วก็ผู้หลัก
นี่ โอ้แซ่บดี
เรา
ข้าวจี้ต้องจิ้มสิบ่ครับ
อายุมากกว่าพระราชินี
จิ้มแจ่วแจ่วแป้งปลาร้า
ก่อน
ปลาร้าบองแจ่วบอง คุณครูบ้านโพนสว่างมีแต่คนสวยๆนะครับ
แอบ
นี่นะครับแจ่วบองแจ่วบองเอามาขายด้วยป่ะครับบ่
นี้ พระองค์ก็
ไข่โรงเรียนค่ะ
โอ้ไข่โรงเรียนบ่ครับนี่
ไข่ที่ฟาร์มไก่ที่โรงเรียน
อ๋อไม่ใช่ไข่ไก่นะไข่โรงเรียน
ไข่ไก่โรงเรียน
<laughs> ไข่ไก่ของโรงเรียน
พานใบสีสวย
เอาเลี้ยงหลายตัวอยู่บ่ครับ
ค่ะประมาณสองร้อยค่ะ
สวยนะสวยมาก
สองร้อยตัวค่ะ
ถ้ารัก
สองร้อยตัว
อันนี้นะกล้วยของโรงเรียนนะคะ
อนุรักษ์ไว้
ลูกโตๆใหญ่ๆ
องค์พระ
เอา
นี่นะอาจารย์คะหวีละเท่าไหร่
นี้นะคะ
เป็นของโรงเรียนเหมือนบ่
แม่ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากโรงเรียน
จากโรงเรียนเลย
ก็สวย
แสดงว่าบ้านโรงเรียนบ้านเรามีเนื้อที่ทำการเกษตรเยอะ
พระตำหนักองค์พานเย็นนี้
ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ประมาณ
ดิน ในหลวงเสด็จ
ประมาณเยอะ
นะเป็นที่
เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไป
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับไข่ไก่
คนก็สาธุ
อันนี้สี่สิบบาทค่ะ ถูกกว่าท้องตลาดสิบบาท
สี่สี่สิบบาทนี้แปดลูกบ่
ตลาดจะ
แปดลูกหรือสิบลูก
สิบลูกค่ะ
โอ้สิบลูก สิบลูกห้าสิบบาท
เองก็
ค่ะของเราสี่สิบ
โอ้สี่สิบ
พูด เล่า
โอ้เอาถือว่าถูก
สำนึก
เพราะว่า
มหากรุณาธิคุณ
โอ้
เพราะไม่มี
อันนี้เป็นแผงสามสิบลูก
ตรงไหนในโลกนี้ที่จะเหมือน
ร้อยเท่าไหร่ครับ
พระเจ้าอยู่หัวของ
ร้อยสามสิบบาท โอ้ถูกนะถือว่าถูกเพราะว่าโรงเรียนเลี้ยงเอง
ค่ะ
โพนสว่างนะครับ
ก็บอกว่าในหลวงจะเสด็จบ้านเรานะ
ทำเองมีทั้งกล้วย อันนี้เป็นของเรียนทั้งหมดนะ
พอปีปลายปี
นี่ครับ คุณครูทั้งหมดนะครับเนี่ยแต่คุณครูโรงเรียนบ้านโพนสว่าง
ฐานมา
นะครับ สวยมากครับใส่ชุดผู้ไทย
มาในวันที่
ผ้า
ถึงสิบสี่สิบห้าพฤศจิกาแล้วก็อยู่ในสิ้นเดือน
เดี่ยงบ้ายผ้าสบายถือว่าสวยนะครับ แต่ผ้านี้ราคาไม่ใช่เป็นหมื่นหรอกครับเนี่ย <laughs> รวมแล้วนี่เป็นราคาเป็นหมื่นเนาะผ้าสบายเท่าไหร่ครับสามพัน
ทางนายอำเภอ
หรือหมื่น
สบายเฉพาะก็หมื่นหมื่นกว่า
โอ้หมื่นกว่าแล้วนะโอ้ยผมนึกว่าสามพันนี่ไม่ใช่
ถ้าถุงก็ประมาณห้าพัน
ห้าพัน
ตกชุดหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นค่ะ
ใน โอ้สองหมื่นนึกว่าเป็นแสนนี่
ผืนก็ สองหมื่นสาม
โอ้นะครับเอามันสวยเนาะ
วากาฬสินธุ์
ผ้าแพรวากาฬสินธุ์ถือว่าสวย
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
นะครับ อ่าที่ใส่นี้ราคาอย่างต่ำสองหมื่นขึ้น <laughs> ประมาณนี้ โอ้นะครับเอาโพนสว่างกระติบข้าว
ขอขออนุญาต
ผู้ปั้นเกาจี
จะไม่มา ขั้นตอนหนึ่ง
อยู่โพนสว่างบ่เดี๋ยวนี้
พระราชินีเสด็จ
หนูเป็นคนบ้านกุดบอดค่ะ
และต่อมาท่านก็ให้
เออกุดบอด
ค่ะ
ทำโครงการศูนย์
แต่ว่ามาอยู่โพนสว่างบ่
ค่ะ
ศิลปาชีพค่ะก็
สอนอยู่นั่นนะ
ตอนที่นั่นค่ะ
ช่วยกันไปหาไม้ไผ่ที่หลังภูค่ะ
โอ้สอนอยู่โพนสว่าง ลืมชื่อแล้วล่ะ
ตัวข้าพเจ้า
กนกวัน
<laughs> โอ้กนกวรรณ
เองก็เป็นคณะกรรมการด้วยค่ะ
กนกวรรณเครือเครือศรี
เป็นเป็นกนกวันพรหมศิริค่ะ เป็นลูกศิษย์
เอากู
ไปวัดค่ะ
ของคุณครูค่ะ
<laughs> กนกวรรณพรหมศิริเนาะ
ค่ะ เป็นลูกศิษย์
ไม่ใช่เครือ
ต้องออกเทศค่ะ
ของคุณครูนครภูสีเขียวค่ะ
ก็
เคยสอนวิชาสังคมหนูค่ะประวัติศาสตร์
<laughs> โอ้คือ คือจำได้เลย
เขาก็ทำภาย
เมืองละมองละแมงจบแล้วบ่
มองเมืองละมองละแมงนั่นแหละค่ะ
ในหลวง
<laughs> นิทาน
พระราชินี
เรานิทานเดาให้ฟังเมืองละมองละแมงบ่จบจักเทื่อ
แต่วันที่ยี่สิบสอง
เดาไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่า
กลัวว่า
เคยสอนหนู
ก็ฟังนักเรียนก็ได้
มาแล้วก็แล้วก็ทางนาย
ครูหนูคุณครูหนูสอนเรียน
เห็นว่านักเรียนก็ฟังเด้
อำเภอ อำเภอนายอำเภอก็บอกว่า
เป็นหยัง ที่ บ่อยากเรียนเลย
ครูได้เป็นคุณครูแล้วค่ะ
ถวายก็เป็นตัวแทนประสบนิกรชาวเขาวง
ตอนนี้อยู่บ้านพลสว่าง
บ่อยากเรียนอยากฟังนิทาน
นะ ถวายมาลัยกรพระเจ้าอยู่หัว
<laughs> นิทานเดาก็ฟังนั่นน่ะ
ซึ่งพระกร
โอ้นะครับแซ่บเด้อแซ่บเด้อพันข้าวจี่
อร่อยไหมคะ
อาจารย์
อร่อย
อร่อยครับ
อนุธรก็ถวายพระราชินีนะ
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้
ก็เลยได้สั่งพวงมาลัยจากกรุงเทพ
วนเวียนอยู่โพนสว่างเนี่ย <laughs>
ใบเตยโรงเรียนเราเยอะค่ะ
ห้าพวง
เป็นของโรงเรียนทั้งหมดทั้งใบเตยทั้งกล้วยทั้ง
เลย
แม่น ใบเตย
ไข่
ตอนนี้ก็มีเรื่อง
กับของโรงเรียนค่ะ
ของโรงเรียนเลย
ขายขายอยู่นิดหนึ่ง
ปลูกไว้เป็นแถว
ว่าดอกโอ้แสดง
ก่อนจะ
ย่ามมัน
ว่า
ถวายมาลัยกร
มีแขกไหมไทยมากค่ะเฮ็ดเป็นช่องสั่น
อืม
วันที่พระองค์ท่านเสด็จ
อืม
ค่ะ
มาที่ค่าย
ในห้องน้ำในห้องน้ำก็เฮ็ด
ทางจังหวัด
อืม
ไม่อยากให้ถวายค่ะ
ไปใส่ไว้ค่ะ
ปั้นข้าวจี่ขึ้นนุ่มดีเนาะ
เอาบอกค่ะ
ทางจังหวัดไม่อยากให้ถวายเพราะว่ากลัวไม่สมพระเกียรติ
นุ่มคือ นุ่มคือฟูจีเนี่ยมั้งเนาะ
อ่
พระองค์ท่านค่ะ
<laughs> นุ่มนิ่มดีเลย
า นุ่มนิ่ม
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะโพนสว่างอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ไม่ไม่อยากให้ถวายมาลัยกรนะ
มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ
เพราะว่าไม่รู้จะเป็นยังไงของเรา
เสื้อผ้าในนี่ก็ราคาสองหมื่นขึ้นนะครับ
อุ้ยถูกต้อง
แต่ผ้าสบายนี่ก็หมื่นแล้ว
แล้วแต่เรามาเตรียมไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ผ้าถุงห้าพัน
เตรียมหมดเลย
<laughs> ผ้าถุงห้าพัน
เขาขอดูครูก็ดูไปให้ดู
นะครับ เออสามพัน
ไปดูแล้วเขาตะลึงเลยบอกว่ามีเหลืออีกไหมจะขอซื้อ
นะครับถ้าเอาทั้งคนด้วยก็แสนสามแสนล้าน <laughs> เอาขอบคุณหลายเขาเล่นกันไปเด้อขอบคุณหลายเด้อ
ทีนี้สั่งมาห้าพวง
โอ้ยฝนตกแล้วบัดนี้ เอาขอบคุณครับขอบคุณเด้อ
จาก หลัง เขาทำรับประดิษฐ์ทุก
โพนสว่าง โอกาสหน้ายังสิมาเยี่ยมอีกเด้อเขาจี้แซ่บปะเนี่ย
เรื่อง ก็เลยมาเหลืออีกสองพวงขายไหม ขายค่ะเอาเท่าไหร่เอาพันห้าซื้อมาห้าพวงพันห้า
สวัสดีครับ อันนี้เป็นโรงกาญจนาบ่ครับ
ได้ถูกกว่า
โอจนาพิเศษเป็นมหกมห้า
อันนี้เล่าขำกันให้ท่านฟังนะคะเราไม่เป็นเรื่องแต่ว่าความจริงทั้งหมดค่ะที่เอามาเล่าเพราะว่าจังหวัดไม่ไว้ใจ
โอ้ในโรงเรียนกาญจนาภิเษก วิไลกาฬสินธุ์วันนี้มาร่วมงาน ขยายโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของรัชกาลที่เก้า
พวกเราว่าพวกเราจะร้อยบอก
ที่อำเภอเขาวงจัดวันที่สาม
อะไรตาม
กรกฎาคม เป็นมห้านะครับ
นี้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เป็นความจริงของเขานะคะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า
เมื่อนั้นไป ทายลงดำหน้าคือไม่เห็นมห้า
คิดว่า เออ
เห็นอยู่บ่
เราก็สมแล้วที่เรา
เอาบ่
สั่งมาจากโน่นเลย
ออกไปแล้วเด้ออกไปแล้วทั้งสั่นทั้งยาวทั้งทูแนวทั้งติ๊กต็อก
ก็ มาแล้วก็ขายให้ดูด้วย ตรงนี้นะคะ
เออ แต่ว่าเห็นคนหนึ่งที่ออกดีๆออกกล้องดีๆแต่ว่าบ่มีอยู่นี่
แล้วพอ ในหลวงเสด็จมาลงมาจาก
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับนี่ครับ
เฮลิคอปเตอร์แล้วก็ท่านก็ลงไป
ตั้งอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัด
เอาท่านขึ้นรถไปกับไปลงที่ที่ทางเข้าศูนย์นะคะ
กาฬสินธุ์นะครับ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นม ห้า นะครับที่มาร่วมงาน
ทางเข้าศูนย์ท่านก็ลงมา
ขยายโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
ตัวพระพุทธเจ้าเองก็ถวายมาลัยพระพระกรในหลวง
อ
ในหลวงเห็นในหลวงยิ้มแต่เรายังไม่เห็นหรอกแต่ว่าคนอื่นที่เขาเห็นในในรูป
ของรัชกาลที่เก้านะครับ อำเภอเขาวงจัดวันนี้ อ่ะขอบคุณหลายหลายเด้อ
เขาวงสวยมาก
ขอบคุณหลายครับ
ในหลวงท่าน กราบอย่างนี้นะคะ
เออเออจะโชว์อะไร
เราเลยน้ำตาไหลเลยน้ำตาก้มกราบไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยตอนนั้นเราไม่
อ่า
ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ตื้นตัน
ครับ
ปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันนะคะ
ครับ อ่า
ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะ
อ่าได้ได้ได้
ได้
อืม
รับเสด็จใกล้ชิดอย่างนี้นะคะ
อืม ได้ได้ได้
อันนี้
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับมาร่วมงาน
นับเป็นบุญของอำเภอของเราที่สุดค่ะ
ขยายผลเกษตรที่ยีใหม่จะโชว์
เป็นบุญของอำเภอเขาวงนะคะ คือ
อืม
เราก็ดูอยู่แล้วว่า
อืม
พระองค์ท่านเสด็จที่ไหน ทำให้ที่นั่น
อืม
หมดทุกข์หมดโศก เหมือนอย่างพวกเรานี่แหละค่ะ พระองค์พอเสด็จเข้าที่บายศรีสู่ขวัญนะคะ พระองค์พอพอเสร็จพิธีพระองค์ก็เอาแผนที่มากางเลยแล้วก็ให้คนที่รับเสด็จมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ตอนนั้นอยู่ในนั้นนะคะ ดูว่าอันนี้กุดทึงรู้ไหม อันนี้เป็นสายน้ำลำพะยังลงมานี่เป็นวังขี้ช้างลุง ลุงแก้วลุง
โอ้เยี่ยมมาก
คำสงลุงมงคลลุง
นะครับนี่คือโครงการครอบครัวพอเพียง
อะไร
ของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย
ลุง ปีชา
นะครับ
บ้าน
อ่าอยู่
นาตู
ด้านหลัง
ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่า อาคารกีฬาเนาะ มีปลูกข้าวมีเลี้ยงปลามีสัตว์ทุกอย่าง
เขาก็รู้ว่ารู้ ว่า
เรียกว่าครอบครัวพอเพียงเคยไปถ่ายคลิปอยู่นะครับในโรงเรียน
กุดทึงเนี่ยมันอยู่ ฟากลำยางไปทางโน้นข้างวัดหนองคุ้ม
ขอบใจมากนะทุกคนนะ
แล้วก็
ครับอ่าเอา
พระองค์
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เก็บ
นะครับ
เก็บแผนที่อะไรแล้วก็ไปปลูกต้น
ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยครอบครัวพอเพียงโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย
ต้นคูณ อันนี้เป็นความ ปลื้มเป็นความ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะน้ำตาตกคิดว่าชาตินี้เราเกิดมาเรามีบุญ
กาฬสินธุ์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ
ที่ได้รับเสด็จในหลวง
อ่าเยี่ยมมาก อ่าขอบคุณครับ
ร่วมประชุมด้วยนะครับ
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดสิมคุ้มเก่าอำเภอเขาวง
แล้วก็มา มาบอกที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า
จังหวัดกาฬสินธุ์ สวัสดีครับ
ในหลวงจะเสด็จ มาเขาวง แล้ว
แมนของกุสิมคุมเก่าหมดบ่ครับเนี่ย
อยากจะ
แมนครับ
โอผลิตภัณฑ์
ให้ผู้ผู้ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันหาพื้นที่ที่จะสร้างอ่าง
อันนี้เป็นของกลุ่ม กลุ่ม แม่บ้าน
ครับคุณแม่บ้าน
นะครับเตรียมหาข้อมูลไว้เพื่อจะรายงานท่านนะครับเวลาท่านเสด็จ
โอ้กลุ่มแม่บ้านกลุ่มจักสาน นะครับที่ผลิต อันนี้เรียกว่าอย่างครับตะกร้าตะกร้าบ่
ท่านจะถามเจ้าของพื้นที่ นะครับผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่
ตะกร้า โอ้กระเป๋าบ่
ให้ข้อมูลนะครับเป็น
กระเป๋าตะกร้าจากพลาสติกบ่ครับหรือยัง
เจ้าที่ท่านยังไม่ถามนะครับ
โอ้จากพลาสติกราคาแพงไหมครับ
ก็เลย
ห้าสิบหกสิบ
โอ้ห้าสิบไม่แพงนะนี่
ผมก็ได้หาข้อมูลนะครับ
โอ้คุ้มค่าเลยทนทานนะครับ
ในพื้นที่ที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำวังคำนะครับไปดูพื้นที่ไป
อำเภอเขาวงตำบลคุ้มเก่าเนาะ ตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงนะครับ
สอบถามเจ้าของพื้นที่นะครับ
อันนี้เป็นประดับบ่ครับนี่
มีกี่รายกี่ไร่
ประดับหน้ารถประดับอะไรบ่เนี่ย
นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็
โอ้ประดับ
วันที่ยี่สิบห้า
อันนี้เป็นจักสานเนาะ
พฤศจิกายน
โอ้นี่แพงนี่เนาะ
สองพันห้าร้อยแปดสิบห้านะครับท่านก็เสด็จ
แพงนี่นี่
นะครับเสด็จมาที่เขาวงเรา
สองร้อย เขาเรียกอะไรลูกเรียกอะไรนี่
นะครับผมก็ พอดีที่จริงท่าน
เอาไว้ใส่กระเป๋าเงินใส่โทรศัพท์
ให้ มีกำนัน
เขาเรียกว่า
ตำบลสงเปือย
ฮะ <laughs> กระหยังวะ
กำนันคุ้มเก่านะครับท่านวิชัยนะครับท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ภาษาพุทธไทยเรียกว่ากระหยัง แต่ว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอย่างเนาะ
แล้วเป็นพื้นที่ที่จะสร้างอ่างมันจะมี
ภาษาพุทธไทยกระหยังกระหยัง
มีพื้นที่สองตำบลนะครับคุ้มเก่า
อันนี้เป็นกระโตก อันนี้เป็นกระติบข้าวนะครับ
กับสงเปือย นะครับ
ก็ไม่แพงนะครับเอามาอุดหนุนนะครับงาน
ทหารก็เลยสั่งให้
ขยายผล
เข้าไป ถวายรายงานนะครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจัดโดยอำเภอเขาวง
พอดีผมได้ข้อมูลผมก็ เลยเป็นผู้
จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อย
ถวายรายงาน ท่านถามว่านะครับ
หกสิบแปดมีวันเดียวป่ะครับ
ท่าน
โอ้วันเดียว
ท่านเอาแผนที่มากางเลย ดูแผนที่เป็นไหม
อ่ะขอบคุณมากๆนะ
ท่านก็ถาม ดูแผนที่เป็นไหม
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่กั้น
อันนี้เป็นเสื้อผ้า
ตัวน้องครับกั้นจากตรงนี้ไปใส่ตรงนี้สวยนะ
เสื้อผ้านะครับ
ท่านก็ถามว่า
โครงการศิลปส่งเสริมศิลปาชีพ
มีพื้นที่ประมาณกี่ไร่ ผมก็ตอบว่าประมาณสี่ร้อยไร่
บ้านกุดสิม คุ้มเก่าเขาวง
กี่ครัวเรือน
เสื้อผ้ากำลังเลือกเบิ่งอยู่
ที่ที่นามี มีเจ้าของกี่ครัวเรือนประมาณผมก็บอกว่าประมาณ
เสื้อผ้าเขาวง อืม
สามสิบครัวเรือนนะครับ
โอ้ ตัวละแพงบ่ล่ะครับเนี่ย ตัวละแพงไหมฮะ
ทีนี้
โอ้พันเจ็ดพันแปดเขาเรียกผ้าอะไรแม่
ท่านก็ถาม ถามอธิบดีกรมชลประทานนะครับ ท่านก็ถามอธิบดีกรมชลประทาน
ผ้าฝ้ายทอมือผ้าย้อมคราม
ตอนนั้นปราโมทไม่บาทนะครับ
ของอำเภอเขาวงเราเนาะ
ท่านเป็นอธิบดีกรมชลประทาน
โอนาคู
ไอ้ทำ
ตัดตัดเองบ่ครับ
ชลประทานปีเดียวเสร็จไหม
โอ้ช่างตัดมา
ฉันอยากจะเห็นเร็วๆท่านถามเอาไป
ของนาคูเนาะ ก็ติดอยู่กับอำเภอเขาวง
แล้วท่านตอบว่าไงผม ผมไม่ไม่จำนะครับ
โอ้เป็นสมาชิกโครงการศิลปาชีพอำเภอเขาวงแต่ว่าบ้านอยู่นาคูมันก็ติดกันอำเภอนาคูเขาวง
หลังจากนั้นก็ ผมก็ให้ข้อมูลแค่นี้นะครับ
สวยนะครับ
หลังจากนั้นก็
อ่า สวยนะครับผ้า
วันหลังก็
ขอบคุณมากๆนะ
ประชุมนะครับ
คุณแม่
ประชุมพวกเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้าน อยู่ที่วัดบ้านนาวี นะครับหลังจากรับเสด็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ประชุม ประชุมเอ่อชาวบ้านแล้วก็เจ้าของพื้นที่นา
หวัดดีครับ หวัดดีครับ
สามสิบกว่ารายนะครับ
อันนี้ซุ้มของตำบลสงเปลือย
เขาก็ไม่ให้ เจ้า
โอ้ข้าวแดกงา
เจ้าของนาไม่ให้สักคนนะครับ
เป็นข้าวแดกงา
ไม่ให้ทำ แต่ของกินที่นี่ตายที่นี่
ข้าวแดกงาต้นตำรับ
เป็นไงแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็
นะครับ
ทุกข์ใจแล้วทีนี้ท่านอยากจะสร้างไม่ได้สร้าง
ไอ้ข้าวแดกงาต้นตำรับจากบ้านกุดบอดตำบลสงเปื่อย
ก็ไปผสมสองครั้งนะ หัวหน้าส่วนราชการมี
อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์
มีผู้แทนมีสจมี
อันนี้เป็นงา
นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ
งา
ไปร่วมพูดหมด
อันนี้เป็นถั่วลิสง
ก็ไม่ได้
โอ้เป็นถั่วแดง
อยู่ไปอยู่มาด้วยพระบารมีของพระเจ้า
อันนี้เป็น เป็นน้ำอ้อยสด
แผ่นดินนะครับในหลวง
นะครับเวลาทำอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันละสิบบาท
ก็ ผมก็มีผมกับพุทธลุง
อันนี้กำลังทำไปจังไหนครับคือซื้อลายเด้อ
ให้เขาเซ็นยินยอมนะครับให้เขาเซ็นยินยอม
ฮะ
พวกผมก็ให้คนที่อยากจะได้เซ็นก่อน
โอ้ซื้อไป จังหวัด ซื้อไปให้
ที่เหลือ
โอ้ข้าวแดงงา
ก็ค่อยๆพูดไป
อันละสิบบาทเนาะ
ปัดพวกปั่นเออที่สอง
โอ้เนี่ยวิธีทำนะครับนี่
โอ้ยยากเรา
วิธีทำคือเอางา
ทกกับมัน
งาไปตำ
ทางอำเภอทางผมก็ป้อยได้ นี่แต่ผมกับคุณยายลิน
เป็นเบ็ด
คุณยายลินกับผมกับ
ตำตำตำมีมีอย่างเนี้ยส่วนผสมมีอย่างเนี้ยมีอะไรบ้าง
อ่านั้น นะครับ มันมันยากที่สุดนะสองสามคนบัดนี้
โอ้ที่เห็นนี่นะ มีงาน้ำอ้อยแล้วก็
ไอ้เรื่องก็มี
มาตามลงนี่แล้ว
ตำลงนี่
มีเส้น
มีข้าวไหมนี่
เอาเลยเจ๊ เศร้าก็คนไปยุ้ยชลประทานจังหวัด
โอ้มีข้าวอีก นี่มีข้าว
แต่
มีข้าวมีข้าว
ถ้านี่เมิดเนี่ยเขาเอ็ดไม่ได้
ข้าว
ต้องให้เส้นมาทุกคน
อันนี้เป็นข้าวเหนียว
นะครับ
ข้าว
หวายหมดเอ็ดแล้วบัดนี้
ข้าวเหนียว
เลยจะสองสามคนเสนอ
เอาไป โอ้ไปใส่ดู
มา นี่ก็เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าว
ไปหาเขากับเขามีเส้นเธอมาที่ผมกันเนี่ย
โอ้ ข้าวผสมถั่วเขียว
โอ้ผมก็ไปหาทุกด้ามห้าเดือนเขาด้ามละ
แล้วก็มาใส่งา ใส่น้ำอ้อยสด นะครับ
คักขนาด
นี่คือกำลังผสม
เจ้าของ หายหา
เขาเรียกว่าตำ
แต่ว่าผมก็ได้เทคนิคก็ดีได้เทคนิค
ตำใส่ครก <laughs> ภาษาผู้ไทยบ้านเราเรียกว่า
การเว้าให้เขานะครับ แต่ว่า
ตำใส่ซก อืมตำใส่ครก
ถ้าได้เอสเนี่ยนะ ถ้าเจ้าไม่ได้ค่าตอบแทน
นานไหมครับกว่าจะได้ตำนี่
อย่าบอกกับคอยได้เลย
แล้วก็เอาข้าวโจ๊กเอา
เขาก็เลยสั่ง
โอ้ เอาข้าวมา
ยัดเอสยังไม่ได้ค่าตอบแทน อ่า
อืม
เขาแท้จริงนะ
แล้วก็ตำ
มีเส้นผู้หนึ่งกับไม่ได้เอส อ่าเขาไว้เขาเลยพูดเครื่องจักรเครื่องนั้นนะ
โอ้ ตำ ตำให้ผสมกัน
อ่า
ออกมาก็จะว่าคือหอมกันเนาะ
เลยได้เอส ลืม
ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่
ลืมว่าขั้นตอนการนี้
แล้วก็มาใส่
ก็เราได้นะเขาจะได้ค่าตอบแทน
ถั่วแดง
ก็เราเอางานแล้วเนี่ยนะ
ถั่ว ลิสง
เขา
อ่าแล้วก็ห่อ
จะได้ค่าตอบแทน
สิบบาท
ในละ
นะครับสิบบาท
ทีแรกหมื่นห้า ยุบไปยุบมาพอกันได้ครับ
นะครับ ข้าวแดกงา
จะได้แค่สองหมื่นห้า
ข้าว ข้าวแดกงาบ่
วันนี้ ก็เลยพ่อได้ใช้งานเนี่ย
ข้าวตำงา เอา
วันนี้ ปีผมไม่ได้น้อยสามวันนี้ได้สามสิบ
อันนี้คือซุ้ม ซุ้มข้าวตำงานะครับนี่
ท่าน
จากตำบลสงเปื่อยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ผู้ราชการ แล้วพวกที่ดินก็
เป็นต้นตำรับของข้าว
ได้หน้าน้อยกับไปเรื่องเขาหมดดินผู้
ข้าวแดกงาข้าวแดกงาภาษาพุทไทยเนาะข้าวแดกงา
วันนี้เขาก็ได้เงินมาเลยเพื่อนนั้นซื้อมาก็มาหลายเก่า
เอา นะครับ ในงาน
นะครับกะทิไปที่มา
ขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับวันนี้จัดที่อำเภอเขาวง
ของ ของโครงการเอาแกนน้องต้องทำนะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่สาม
อยู่มากครับ เอาก็ได้รับประโยชน์
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จาก นั้น
นะครับจะดูซุ้มต่อไป
โอ้นักข่าวกลับมาแล้วนักข่าวกันผู้ใหญ่นี่นักข่าวกลับมาได้นักข่าวนี่
ซุ้มต่อไปหวัดดีครับ โอ้ โอ้ข้าวที่หนึ่งของประเทศไทย อันนี้เป็นของตำบลไหนฮะ
ตำบลหนองผือครับ
โอ้ตำบลหนองผือเนี่ยนะ อันนี้เป็นโล่นะครับ รางวัลเกียรติยศ โอ้มอบประกาศ
ยังไม่ได้ไปรับอยู่นั่นน่ะ
นียบัตร ศูนย์ข้าว ชุมชนบ้านหนองผือเนาะ โอ้รางวัลชนะเลิศเลย อันนี้เป็นข้าวที่หนึ่งของประเทศไทย หนองผือนี่คืออำเภอเขาวง
ครับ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 
เป็นข้าวเหนียวเขาวงนี่ถือว่า
การันตีเลยการันตี
โอ้เป็นข้าวดีที่สุดของอำเภอเขาวง
การันตี กำนันการันตีเลยท่าน
มีมีท่านกำนันตำบลสงเปือย
สมเปื่อย
มีมีเนี่ยนะครับนี่มีโล่ด้วยนะนี่
มีมีมี
ท่านท่านกำนันนี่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  มีโล่ด้วยนี่
มีโล่มีโล่
มีโล่เลยชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ถ้าต้องการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น อืม เป็นข้าว
ถ้าต้องการ อ่าห้าสิบตันนี่ไม่มีนะมีแค่สี่สิบตัน มันหมดเออมันหมดมันหมด
<laughs> มันหมดบ่ โอ้ขายดีเนาะ เป็นข้าวชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ใช่อันดับหนึ่ง
ของประเทศ
ของประเทศเลยนะ
โอ้ของประเทศข้าวเหนียวเขาวงถือว่ามีชื่อเสียง ใช่ไหมครับกำนันครับ
โอ้ถูกต้องอันดับหนึ่งของโลกเลยเพราะมันมี
มีชื่อเสียงอันดับหนึ่ง อ่อนนุ่ม
ใช่
ไม่ติดมือไม่เหนียวแต่อ่อนนุ่ม
ไม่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 เอานุ่ม
กินอร่อย
มันมี จี ไอ ไง
อืม
มีพื้นดินที่ปลูกข้าวได้อร่อยมากไม่มีพื้นที่อื่นนอกจากเขาวงที่เดียว
โอ้ ใช่ ใช่ ท่านกำนันผมเคยเอาไปให้พี่เขยปลูกอยู่ที่ยางตลาด
แข็ง
แข็งคือเก่า <laughs> เพราะว่ามันสภาพสภาพอากาศ
เหมือนเดิมแข็งเหมือนเดิม
สภาพดิน
ถูกต้อง
มันจะไม่เหมือนที่อำเภอเขาวง
ทุกอย่างมันมันเป็นมันจะเป็นจีไอ
อืม เออเอา
เขาบ่งบอกถึง จี ไอ ก็คือภูมิศาสตร์ของอา
อืม่
ของ
ภูมิประเทศ
เออภูมิประเทศ
เออ
เขาเรียกว่า
บอกพื้นที่
นี่
สรุปแล้วคือเป็นน้ำดิน เป็นน้ำอากาศเป็นน้ำดินของแท้นี่โล
อ่าของแท้ของแท้ เออถ้า
อันนี้ของจังหวัดอ่ะ
ถ้าใครต้องการ
ที่ถึงมันไปรับเอาอยู่
ถ้าใครต้องการห้าสิบตันนะไม่มีหรอก
<laughs>
มีแค่ยี่สิบสามสิบตัน
เอาคันอยากได้นี่จังไดติดต่อจังไดเบอร์ใดมีบ่จังได
ติดต่อกำนันตำบลสงเปลือยก็ได้ติดต่อทางหนองผือก็ได้
เบอร์
อ่าเบอร์เบอร์ข้าวเหนียว
ศูนย์หกห้าสองหกสี่เจ็ดสี่แปดสอง
ศูนย์หกห้า
สองหกสี่เจ็ด
สองหกสี่
เจ็ดสี่แปดสอง
เจ็ดสี่แปดสอง
ครับ
ของของกำนันก็ได้
เออของกำนัน
เออศูนย์แปดศูนย์แปดห้า
ก็ได้ ศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สองสองหกศูนย์
สองสองหกศูนย์
รีบจองรีบจองแล้วก็สั่งเลยถ้างั้นไม่ได้
เออ
ข้าว
อยากได้ข้าวเหนียวที่ดีที่สุดในโลก่
อร่อยใช
ข้าวเหนียวเขาวง โทรมาสองเบอร์นี้ นะครับมี่โล
ข้าวข้าวหอมมะลิยิ่งอร่อย
ข้าวหอมมะลิกันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ
เออ
ที่หนึ่งนะ
ข้าวหอมมะลิก้นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแต่แต่ยังไม่รับไปรับรางวัลอยู่นี่
เออ
มีโล่มีโล่รับประกัน
ข้าวหอมมะลิก็ได้ที่หนึ่งประเทศไทยเหมือนกัน
อยากได้โทรมาเบอร์นี้ นี่ครับโอ้
สุดยอดได้อาจารย์เลย
สุดยอดเลย เยี่ยมเลย นี่ครับมีใบรับประกัน โอมิเตโลเกษตรกรดีเด่นหวัดดีครับ
เอาไปเลยครับ
โอ้หวัดดีครับอันนี้เป็นจากไหนครับเนี่ย
อันนี้จากเขาวงเป็นข้าวเหนียวเขาวงจีไอ
โอ้เป็นข้าวเหนียวเขาวง
ครับเป็นข้าวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย
โอ้ข้าวเหนียวเขาวงโอ้แพ็กสวยเลยเนี่ยเนาะ
หนึ่งเดียวในโลก
ข้าวเหนียวเขาวง
เราได้รางวัล
โอ้รางวัล
ชนะเลิศอันดับหนึ่งจากท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา จากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครการประกวด
รางวัลชนะเลิศ
จานทอง
จานทองอันดับหนึ่ง
ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ข้าวเหนียวที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยข้าวเหนียวเขาวง
ครับ
โอ้มีโล่หลายนะรับประกันเลย ท่านนี่บอกครับชื่อนายวิเศษ
ครับ
บอก
ผมพิเศษคำชโยครับประธานกลุ่ม
โอ้นี่นะวิเศษคำชัยโย
ข้าวเหนียวเขาวง
เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนาจังหวัดกาฬสินธุ์ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นะครับเขตสี่ประจำปีสองพันห้าสิบเก้าโอ้นี่ครับเป็นข้าวเหนียวเขาวง
ครับ
อของของของท่านวิเศษนี่แหละเนาะ คนวิเศษนี่
ของกลุ่มด้วยฮะรวมกลุ่มกลุ่มเรา
โอ้ แพงไหมครับข้าวเหนียวเขาวงเรา
ก็ถ้าแพ็คบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยเป็นกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
อันนี้แพ็คเท่าไหร่เนี่ย โอ้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
เพราะว่าเป็นข้าวอินทรีย์
เป็นข้าวอินทรีย์
ครับ
ปลอดสารเคมี
เป็นออร์แกนิกครับ
ออร์แกนิกโอ้นะครับเอาถือว่าสุดยอด ของอำเภอเขาวง นะครับ ต้องการนี่ถ้าต้องการข้าวลักษณะนี้ เบอร์ไหนครับ
ครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
เก้าสามสองสาม
เก้าสามสองสาม
กลุ่มฮักแพงแบ่งปันอำเภอเขาวง
กลุ่มฮักแพงแบ่งปัน
อำเภอเขาวง
เพจ <laughs> เออเอานี่เด้อมาหาท่านวิเศษนี่เนาะท่านวิเศษนี่แหละนี่เอานี่เด้ออยากได้ข้าวเหนียวเขาวง ชนะเลิศคือกันน้องผือกับชนะเลิศคือกัน
ครับเป็น
อืมเอา
ข้าวเหนียวกคหก
อืม
กับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ครับครับ
ที่ชนะเลิศ
โอ้นะครับอันนั้นเป็น
อันนี้คือน้ำ หมักสมุนไพรที่ทำจากข้าว
โอ้เบอร์สวัสดีครับ
ไวน์ข้าว
โอ้เป็นไวน์ข้าวโอ้นี่นี่แล้วนะอันนี้เป็นเป็นข้าวก่ำ
ทำจากข้าวกำ ครับเป็นข้าวกำเนี่ยเป็นข้าวกำของมัน
ที่หมักแล้วเป็นไวน์เนาะ เป็นไวน์
ก็ เป็น ยังไม่ถึงขั้นตอนไวน์
เป็น เอออันนี้อันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวขาว
โอ้ข้าวขาว ข้าวขาวเนาะ
การหมักการหมักแปรรูปจากข้าวเหนียวเขาวง
แปรรูปจากข้าวเหนียวเขาวง
ครับ
มามาหมัก
ครับถ้า
แล้วก็เป็นไวน์
ถ้าแปรแบบรวดเร็วคือจะเป็นข้าวแดกงา
โอ้
แต่ถ้าต้องใช้เวลาหมักก็คือจะต้องเป็นระบบน้ำ
โอ้นะครับ
เป็นการแปรรูปจาก
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวเหนียว
ครับ
นี่นี่ที่เห็นอยู่ในขวดนี่
จากพื้นที่อำเภอเขาวง
อืมเออ
พื้นที่เกษตรกร
โอ้
ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มานำกันบ่
ครับในกลุ่มเกษตรกรของ
โอ้เป็นกลุ่มเกษตรกรของ
หกตำบล
ของท่านวิเศษนี่นะ
ครับ
โอ้ เอา ขอบคุณมากๆเนอะ
ครับผมครับ
นั้น ท่านวิเศษคำทโย
ครับผม
เกษตรกรดีเด่นนะครับจากต้องการข้าวเหนียวเบอร์นี่แหละเนาะ
เบอร์นี้ครับ
เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปให้เด้อ
ครับผมครับ
เอาขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับ เออเอาอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเกษตรเหมือนกันสวัสดีครับ ของเขาจากบ้านไหนฮะ โอ้บ้านส้มปล่อยตำบลสระพังทองอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้นำกล้วยปลูกเองจากสวน ทำเองทุกอย่างเลยผักอีตู ผักสะแงะ พริก พริกขี้หนูบ้านเราเผ็ด ชิมโอ้ชิมได้ป่ะครับ ชิมได้นะครับพริกชิมได้ อืมถ้าไม่เผ็ดเอามาคืน <laughs> โอ้ยสระพังทองอุดมสมบูรณ์บ้านสมปอยเนาะ อันนี้บักบวบหอมมะนาว มะนาวกำลังออกได้เนาะ กระสอบละสิบบาทบักใหญ่เลยโอ้บักพริกนี่แล้วสาสะอ่อน พริกขี้หนู ตาสะอ่อนเด้อพริกขี้หนูพูดน่ะกล้วยเกยแม่นมัดเนาะ วีเท่าไรแล้วกล้วยเฮา โอ้ยถึกถึกถึกถูกถูกถูก นี่เอามาร่วมงาน โครงการขยาย เกษตรเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ จัดโดยอำเภอเขาวง วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาร่วมนำผลิตภัณฑ์ตนเองทำเองมาร่วม โอ้นะครับเอามาโชว์มาโชว์ มาเผยแพร่ผลงาน ขอบคุณมากๆนะคุณแม่ครับขอบคุณหลายครับจากสระพังทอง